สวัสดีครับ เจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีบอลสกอร์มาฝากแฟนๆกัน 3 คู่เช่นเคยนะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นเกมระหว่างบาเยิร์น มิวนิกเจอกับเปแอสเชนะครับ คู่นี้เชียร์สกอร์สูงนะครับเสือใต้นั้นฟอร์มช่วงหลังในลีกดีมากๆนะครับพวกเขาชนะมา 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับเนี่ยที่เปแอสเช 2 นัดหลังสุดก็เล่นดีนะครับชนะอองเช่ 4-2 แล้วก็เปิดบ้านถล่มตูลูสไป 3-0 นะครับทั้ง 2 ทีมนั้นเกมรุกค่อนข้างดีเลยนะครับเจ้าถิ่นมีแฮร์รี่เคนมีจามามูเซียล่านะครับไมเคิลโอลิเซ่แล้วก็คิงส์ลีย์โกมันนะครับส่วนเปแอสเชนะครับมีลองดานโคโลมูอานี่อุสมันเดมเบเล่แล้วก็แบดลี่บาโกล่าคู่นี้เชียร์สกอร์สูงนะครับผมเชื่อว่า 2 ทีมน่าจะยิงกันได้ดังนั้นมีโอกาสออกสกอร์สูงเยอะนะครับมาถึง คู่ที่2นะครับเป็นบอล
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด 1,000 บาทจำนวน 60 รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง iPhone 16
ได้ที่ @BAANPB.
ขาประจำสกอร์สูงก็คือเลเวอร์คูเซ่นนะครับห้างยาปีนี้อาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าวันนี้เจอกับซาบวกซึ่งเกมล่าสุดในรายการนี้พวกเขาพลิกล็อกบุกไปชนะเฟยนูร์ด 3-1 เพราะนั้นวันนี้เลเวอร์คูเซ่นต้องเน้นนะครับดูจากฟอร์มนัดล่าสุดที่ถล่มไฮเดนไฮม์ไป 5-2 หลังจากโดนนำก่อน 2 ลูกก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่กลับมาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้แนวรุกอย่างพาทริกชิกนะครับฟลอเรียนเวียตนะครับอเล็กติมันโดอเล็กกาเซียนะครับน่าจะ สร้างผลงานได้ดีนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะซาวบวกได้แล้วก็มีโอกาสยิงกันเยอะนะครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แนะนำสกอร์สูงนะครับปิดท้ายที่คู่บาร์เซโลนาเจอกับแบรสต์นะครับ คู่นี้บาร์ซ่าเป็นทีมที่เกมรุกดุดันแล้วก็เล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้แม้ว่าจะไม่มีลามินยามานนะครับปีกตัวเก่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับต้องใช้แฟร์มินโลเปสลาฟินยาแล้วก็ดานิโอโมเป็น3ตัวรุกนะครับแต่ว่าแนวรุกที่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ประจำการอยู่ก็ยังถือว่าดุดันนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าน่าจะยิงทะลุแบรสต์ได้อาจจะสัก 3-1 แต่ไม่น่ายิงถึง 3 นะครับคู่นี้อาจจะ 3-1 4-2 นะครับเพราะนั้นวันนี้ ไปสกอร์สูงได้อีกคู่หนึ่งนะครับสรุปวันนี้สกอร์สูง 3 คู่นะครับก็มีคู่บาร์ซ่าคู่บาเยิร์น มิวนิกนะครับแล้วก็คู่เลเวอร์คูเซ่นนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ